สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ Sale เอ็มพาชมรถกระบะค่ะ กับคันนี้นะคะ Toyota Revo สี่ประตูเตี้ยค่ะ คันนี้เป็น สี่ ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E ค่ะ ล้อแม็ก Z Edition ดีเซลค่ะ ลูกค้าสนใจรถใช้งานติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยแล้วเชิญทางนี้เลยนะคะ ไม่มีสนิมค่ะ ยางนะคะเป็นของ Goodyear ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้าดำนะคะ สนใจชมรถคันนี้ได้จอดที่สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ หลังคาสวยงาม เลขไมล์สองหมื่นแปดแต่รถสวยเลยนะคะ ริ้วรอยเก็บไม่กี่จุดเลยค่ะ ทั่วไปเลยนะคะ ริ้วริ้วรอยเล็กน้อย ริ้วรอยมีกันชนหน้า กระจกเดิมด้วยนะคะ โตโยต้า จัดไปราคาคันนี้เปิดราคาพิเศษเลยค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ รถยนต์รถมือเดียวนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถซื้อสดได้และจัดไฟแนนซ์ค่ะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับ สี่ ปีค่ะ และเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี สำหรับลูกค้าสนใจซื้อเงินสดนะคะ ราคานี้เลยค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ดูรูปรถเพิ่มเติม แอดไลน์กับ Sale เอ็มได้ค่ะ หรือโทรหากริ้งก้างกันได้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมี แคลิบอยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ตัว liner แล้ว ขนของเก็บสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ จุได้เยอะนะคะ สี่ประตู อเนกประสงค์มากๆเลย ตัวหลังคาแคลิบอย ของเขาของแท้เลยนะคะ สีของตัวหลังคาแคลิบอยกับตัวนี้ ไม่มีลอกเลยนะคะ หลังคาแคลิบอย ราคาพิเศษเลยค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รถจอดที่ RDDCarCenter สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ โทรกิ้งกลางหรือแอดไลน์กันได้เลยนะคะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ